อ่ะ สอนฮวกให้เบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิได้ไปไหน นี่คือสวิงแยงเข้าให้ได้แยงไปเองครับง่ายๆบวกน้อยๆนี่นะครับเดี๋ยวที่สอนเบิ่งสิได้ไปไหน พี่น้องพี่น้องฮวกฮวกเบื่อ เห็นบ่ จานเจ้าเวท ไอ้กูอีก เห็นบ่ฮวกธรรมชาติเลยนะครับฮวกกบ เห็นบ่เห็นบ่ จานเจ้าเวทไป เทือเดียว เทือเดียวเทือเดียว โอ้หลายคัก โอ้หลาย หลายคือเก่าครับ ดูผลงาน <laughs> บวกเดียวบวกเดียว บวกแค่น้อย สุดยอดดีดี <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งบวกไอ้พุ่น ล่องพุ่นล่องพุ่นล่องไถ เดี๋ยวไปเบิ่ง เสียดายปานใด นี่แค่น้อยๆได้นี่ แต่ว่าคือให้หน้าหนึ่งนะครับมันมารวม น้ำมันบกมันรวมกันมันก็เป็นหลายครับแต่ว่า ล่องนิดหน่อย หรือเบิ่งพุ่น ยังหลาย